สวัสดีอีกแล้วนะครับ มันก็อยู่อยู่กับผมนะครับ ก็เกม Gaster วันนี้เราจะมาทำประวัติเกี่ยวกับ Moon Animatronic ซึ่ง Moon Animatronic ก็เป็นหุ่นเดียวกันกับซัน เพียงแต่ว่ามันจะมี character ต่างกัน แต่มีแค่ลักษณะคล้ายกับกัน อย่างเช่น ซึ่งมูนก็เป็น เอ่อ หุ่น อามูน attendant ที่เอ่อที่มีสีหัวแล้ว ที่เหี่ยวแห้งเพราะว่าคนภาคมันก็เดียวกันเลยแหละเออประมาณนั้น ซึ่งมูนก็เป็นหุ่น animatronic ที่มีตา แต่สัตว์มันไม่มีตา บางทีมันก็มีตาเพราะว่าไอ้หลอดสีดำๆแล้วก็หลอดสีแดงๆมันนั้นหลอดสีแดงมันเป็นการเปิดไฟ ซึ่งมันจะปรากฏ ตอนที่เรานะเปิด เปิดทูตเปิดเปิดทูบ เปิด เปิดตู้ ที ที เอ็ม น่ะเราเรียกตู้ ที ที เอ็ม เลยเหรอ ซึ่งอ่าไอ้ตู้เนี่ยไอ้ตู้ที่เปิดไฟเนี่ย มันจะทำให้ตาของมันสีแดงเพราะว่ามันจะโกรธโคตรโกรธ แล้วก็เราจะเห็นนะครับว่ามันจะมีลูกแล้วที่เหมือนกับซัน แล้วก็หน้ามันยังเหมือนเดิม แต่เพียงแค่ว่ามันจะบ่มมันจะไม่มีงาของ งาของดวงอาทิตย์ ซึ่งมูน ซึ่งมูนมันก็เป็น ตัวร้ายหลักของเรา ซึ่งมูนมันก็เป็น หุ่นที่สามารถออกจากนอกได้ แบบที่เพราะว่ามันโดนไวรัสของแวนนี่ไปแล้ว แล้วลักษณะ ก็เหมือนกับซันเป๊ะๆและลักษณะผมจะไม่บอกนะครับว่ามันเหมือนกัน แต่เพียงว่าเสียครับสีหน้า สีขาวสลับ สีดำหรือว่าสีน้ำเงิน ซึ่งมันจะ เป็นเหมือนกับ มันจะเป็นลาย พระจันทร์ซีกนะครับเดี๋ยวเรามีคนหนึ่ง เอ่อ จะใส่หมวก อ่าหมวกตอนนอนนะครับสาเหตุที่ผมเปิดเสียงลิขสิทธิ์เพราะว่ามันจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เสียง นอกจากเสียงมันเนี่ยยังเข้มนะครับ เสียงมันยังหลอนมันจะมันจะทำให้ผมนะนอนนอนไม่หลับตอนตอนนี้นะครับ ซึ่ง มูนก็เป็นหุ่น ที่มีคิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอขอดูซันก่อนว่ามันมีคิ้วหรือเปล่าอ๋อซันมันมีคิ้ว มันมีคิ้วอยู่ ซึ่งตามันจะเป็นสีแดง แล้วก็ตาสีขาวของมันเนี่ยมันปกติมันสามารถเป็นสีขาวหมดเลยนะนะ ซึ่งมันสามารถสลับกันได้ แล้วจะเห็นนะครับว่ามือของมันจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลือง แล้วก็แขนมันจะกลายเป็นสีเหลืองส้มเออสีส้มมันเหลืองสี อันนี้ก็คือว่าแขนมันเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็นิ้วมันจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ตัวซีกมันจะเป็นสีน้ำเงินเพราะว่าดวงอกแล้วก็อืม มันก็จะมีกระดุมเม็ดที่เป็นสีดำแล้วก็ กางเกงเดี๋ยวเราขอให้มันดูกางเกง ซึ่งก็จำกันได้ที่ผมพูดประวัติของซันนะครับ ซึ่งซันมันก็เหมือนกับมูนหน้าตา ซึ่งมูน ซึ่งอ่ะมูน อ่ะกางเกงมันก็กลายเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นรูปดาวสี เหลือง แล้วก็มันจะมีรองเท้าที่เป็น พระจันทร์หรือ พระจันทร์นั่นแหละพระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์โอเค แล้วก็มันจะมีกระดิ่ง อยู่อย่างนั้นแล้วก็กระโปรงก็ยังเหมือนเดิม อืมประมาณนั้น คือมันมันติดกาวไปเลย มันติดกาว เออไม่ต้องเปลี่ยนมูล มันสามารถควักกระเป๋าออกมาจาก ด้านอกที่ล็อกคอเด็กได้นะครับ โอ้โหโคตรโหด ซึ่งมูลก็ยังรักความสะอาดอยู่ดี แบบแบบที่มันยังเป็นร่างผู้ชั่วร้ายมันยังจะมาเก็บคออีก เออประมาณนั้น คลิปนี้มันไม่นานเหมือนกับคลิปซันเลยครับ ก่อนที่ผมจะ จบคลิปนะครับ นี่คือการจบคลิปของผม เอ้ยบายบายนะครับ What's up man? What's up Lin?